สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ กับปอใสใจเบิกบานกับช่องคำหูลำเพลิน Official นะคะ มื้อนี้มารอบดึกอีกรอบหนึ่งผู้อื่นสิถ่ายหน้าเวทีกับสร้างข่อยสิถ่ายข้างหลัง พอข่อยงาม ข่อยงามก็ผู้ใดในโลกนี้ข่อยงามก็ทุกคน จะเปิดให้มันเข้าเสียงให้มันถึงลิขสิทธิ์เด้อ มีอารมณ์ดีอากาศดีค่ะ
ฉันอยู่ในที่ของฉันนะ ก็ให้ฉันมีเวลาส่วนตัวมั่งสิ
<laughs> ถ้าจะมาเปิดเพลงใส่ฉัน
เออ
นี่ เบิงจะเบิงผู้ใด
พอใส่เอาหนี
ถ้าเปิดเพลงวุ่นวายกับฉันแม่
เอาหนีเอาหนี
ป้าโถ มันเป็นรายการเรียลลิตี้
หันหนี
อย่าเปิดเพลงใส่ข่อย
ไม่ได้เปิดพูดเพลงอยู่พุ่นฉันปิดแล้ว
ถ้าเปิดว่าหันนี่คือ
ไม่มีหรอก มันไม่เข้าหรอก
ข่าวโพด
บัวอันคุณดังกลัว ป้าพยุ่งเคยฝืนอยู่นี่
บ่ทายนางหลายพอนางบ่งามเฮาต้องให้เกียรตินาง
ขอบคุณค่ะ
นะพี่น้อง
จะ มั่นใจว่าเจ้าของงามเหมือนไทยเจ้าของไป
อย่าวุ่น
โอ้ข้าวเยอะเลยนี่พอ
เฮาต้องให้เกียรตินางพี่น้องเพราะว่านางบ่งามมื้อนี้เฮาเฮ็ดข้าวต้มนะเดี๋ยวขอสิถ่ายข้าวต้มให้พี่น้องฮะ
พอข้าวมันเยอะ ข้าวมันเยอะ
ก็ตักสองหม้อไงแม่ จริง
ใครจะมากินอยู่นี่ตั้งสองหม้อสามหม้อ
ไม่ตักแบ่งสองหม้อต้มสองหม้อสิข้าวต้มนะคะ
ข้าวยังไม่อืดนะเนี่ยเต็มหม้อแล้ว
บายนุ้ยโภชนานะคะ คือบ่ใส่หม้อใหญ่
ฉันว่าข้าวมันน้อยฉันก็เลยไอเนี่ย แต่พอมันอืดขึ้นมาเต็มหม้อเลยหญิง
เอียงดำๆออกไหม
เรียกไก่เลยหญิง เดี๋ยวให้มันเอามันออกก่อน ให้มันเดือดก่อน เปลี่ยนหม้อใหญ่ไหม
เปลี่ยนหม้อแม่ เอาตอนนี้เลยก่อนที่ยังไม่นั่น เดี๋ยวช่วย
ฉันว่าฉันจะต้มน้อยๆทำไมมันเยอะจัง
มาเดี๋ยวซอย
มา
เดี๋ยวค่อยจะเปลี่ยนหม้อเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนหม้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พอหม้อมันหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดข้าวต้มหลายเพราะว่าเลี้ยงทั้งวงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนหม้อก่อนจ้ะ กำลังสิเปลี่ยนหม้อพี่น้อง เปลี่ยนหม้อก่อนเนาะ
เขามันสิหลายวะ
น้ำใส่อีก ก็หลังนั้นแม่ก็ใส่น้ำอีก
เราใส่จะได้มันอืด
ทำข้าวต้มนะคะ อุ๊ยมีแม่ กันนี้ทำข้าวต้มกับสองสาวครัวสองสาวเล่าเรื่องนะคะบอไซกับนุ้ยนะคะมากันรอบดึก วันนี้เราสองคนจะไม่วีนกันเพราะว่าจะนอนแล้ว แค่ข้าวต้มเลี้ยงทีมงานพี่น้อง นั่งไปล้างหม้ออยู่ นั่งมองงามมือนี่นั่งขอข่อยนั่งมานั่งมองงามแต่ข่อยกับสีทาย นั่งบ่มีสิทธิ์ปฏิเสธข่อยดอกถ้าข่อยทายปุ๊บ นั่งกับว่าต้องมายุ่ง ข่อยกับสีทายนั่งคือ เก่า แต่เสือกำลังสอบอยู่พี่น้องแต่มาล่ำ ว่าใส่กระเทียมข้าวต้มค่ะ ซอยแล้วเดี๋ยวตัวแล้วเราย่างบ่ได้เพราะว่าเราเป็นชะนีอ้วน ชะนีอ้วนแล้วย่างง่าย
เอาลงไป เอาลงไปปากนี้เขาเนาะ
เพราะว่าเขาต้องซอยนางเพราะว่านางเป็นชะนีอ้วน
ส่วนทางก่อนแซ่บ
บอกว่าดีเขาโตปะ
นางเป็นชะนีอ้วนพี่น้อง
บอกว่าดีเขาโตจะฟ้องว่าเอียงก็ได้
ชะนีอ้วนย่างบ่ได้ เขาไม่ได้เบาพื้นแล้วเด้ <laughs> นั่งห้องด่ากันแล้วนั่งห้องด่ากันแล้วพี่น้อง เอาข่อยกะว่าข่อยซอยเจ้าแม่แม่ ข่อยกะว่าข่อยซอยเจ้าแม่ กะว่าเจ้าเป็นชะนีอ้วนเจ้ายางบ่ได้เจ้าบ่งามข่อยว่าสำนีซื่อๆได้ล่ะ
มีของเดียวนี่นะมีของเดียวนี่นะ
ฮะ
มีของเดียวของซอยแล้วแต่ว่าปากพอดี
ดีหมอกซอยเอาคือสิปากว่าดีเออเจ้างามสั่นเจ้ายางไหวสั่นให้ว่าจังสี่บอก นางกำลังล้างหม้อพี่น้องแต่นางว่าข่อยแล้วพี่น้องนางว่าข่อยแล้ว ให้นางล้างก่อนเนาะเดี๋ยวนางจะบีนข่อย
กำลังดีได้หญิง
นางเข้ามาแล้วพี่น้อง
หญิง
ไม่หยัง
กำลังดีว่ะ
กำลังดีคือ
เขา ถ้าเดือดก็คือปรุงแล้วเลย
ปรุงแล้วกับปรุงตัว
นะ
มาซอยซื้อได้นี่ ถ้าว่าอยากออกกล่องอนางโลกอย่าสามารถอยากยืนเมืองน้ำข้น นางว่างามพี่น้องนางเลยว่าอยากให้ทาย เรื่องของเรื่องคือเจ้าของอ้วน
อ้วนแต่ฉันก็ใจดีดอกหญิง
ฉันจังสี่ฉันก็ใจดีได้แม่
เป็นบางอารมณ์
บอมือนี่อารมณ์ดี
เออ
มือนี่ฉันอารมณ์ดีค่ะ
มั่นใจ
ฉันมั่นใจฉันไม่ได้ด่าใครมือนี้ ไม่ได้ด่าใครเลยไม่ได้แปลงร่างเป็นเซเลอร์มูนเลย วันนี้ไม่ได้แปลงแล้วพนังบังจวิน
โอ้ยคนนี่หาเรื่องได้เล็กได้น้อยก็เอาเนาะ
นี่นะบังไหม ข่อยดักข่อยบังนั่งนี่ได้พี่น้องให้เต้หัว
เออเฮ็ ดสนาก็เอา
เออ
เดี๋ยวคนสิว่าฉันบ่มีมารยาทนอนคุยล่ะฉันนอนก่อนเจ้าเด้อก่อนเจ้าสิมา
ก็คือเฮานอนทางเขาเดือ เฮาว่างแล้วยามแลงเฮากะเฮ็ดกับข้าวในนี่ล่ะมันถึงสามารถนอนได้ เว้าแชทกับผู้ชายได้
นอนเฝ้าหม้อ
นอนเป่าหม้อให้มันเดือดค่ะถ้ามันใหม่หม้อได้ย่าย
บ่มีใหม่รุ่นนี้
ถ้ามันใหม่เขาแปลงร่างเป็นเส้นหรือมูนี่หลีเด้
รุ่นนี้บ่มีใหม่เลย
ยายข่อยฝันแหม
ฝันหยัง
ข่อยฝันว่าข่อยได้จับของผู้ชาย ข่อยสิถูกเลขบ่คือยาย
ฝันอยู่ฝันกิน
เอา ถ้าเขาถามแบบปรึกษานั่นกันมิจะบ่าเขาเด้
ผู้ข้างๆนี่ไปกำให้เขาเนี่ยเป็นหยัง
อันนั้นแค่เพื่อนรักใสๆนอนจับมือกัน
ขี้เดียดเนาะ นอนจับมือกัน
เอาเนาะเขาหลักใสๆไปแม่นอนจับมือกัน กับเบิ่งซีรีส์บ้านของกระเคินของข่อย มันก็นอนเรือของมัน อย่าซิมดูหลาย
อะไรดำๆในคอใส่
มันเป็นก้อนเลือดแหมเลือดอยู่ในกระดูกแหมมันออกเจ้ากระตากออกรถแม่ วันนี้ข่อยอิ่มเจ้าข่อยสิกินหยัง ข่อยล้มดีแล้ววันนี้ข่อยถึงว่าหนาจมแล้ว แล้วจมมาข่อยบ่กลางแล้วจมมาข่อยบ่ปูโฟมพี่น้อง
นั่นนั่น นั่น
ข่อยก็เลยว่าเดี๋ยวข่อยปูให้บอสเขาซ้อมอยู่ ข่อยก็เลยยังไม่ให้เขาใส่ไม่ยี่หนุ่ยข่อยล้มดีแล้วแล้วด่าข่อย แล้วไปด่าแล้วจมเรื่องงานพี่น้องอย่าไปว่าเราเด้อ แต่ว่าถ้าไม่ยี่หนุ่ยด่าข่อยจะด่าแล้วโหลดพวกแกไปเมนในช่องเราเลยเด้อถ้าเราด่าข่อยนั่น ไปเมนในช่องเลยว่าไม่ยี่หนุ่ยคือด่าคู่ปอวางสี มาแล้วมาแล้วไปเมนในช่องเลย ว่าครูอายบานคือด่าครูปอด่าเห็นหยังแล้วบ่ได้โตแล้วติ
เด็กหลอกความสนใจ เป็นเด็กหน่อยขาดความอบอุ่น
แม่ เอาไม่ยี่หนุ่ยคือว่าข่อยคักแท้เอาข่อยบ่ยอม
อย่าหันมานะ
ข่อยบ่ยอมพี่น้องข่อยบ่ยอมอีหลีข่อยศูนย์ข่อยบ่ยอมแล้ว
ไปเบิ่งข้อสอบก่อน
เธอต้องมาเห็นข้าวต้มเอาไม่ยี่หนุ่ยหนีข่อยเอา ป๊าดโถ เอา แล้วถิ่มข่อยไปผู้เดียวเอา ไปเบิ่งเขาซ้อมก่อนธุระหยังเจ้าของเป็นแม่ครัว สิออกไปเฮ็ดหยัง เขาบ่มีโซ่แม่ครัว
โอ้มีแม่ครัวสิมีเฮียนเต้นบ่หญิง
หมายถึงว่ามันไม่โชว์แม่ครัวแม่ครัวก็ทำกับข้าวที่ครัวสิ
เอาแต่ฉันก็ไปเปิดหูเปิดตามันสิฉันมาเบิ่งแต่เธออยู่นี่บ่ยานะปอใส่
นางบอกงานพี่น้องนางถือตะพี่แล้วนางจะตีข่อย
มาชิม
เอาแต่เสียงเจ้าก็ได้เอา
มาชิม
ไปซิมก่อนพี่น้อง บ่แล้วดอกมือนี้ คลิปกับว่าได้ดอก สอนก็บ่ซิมอันนั้นกันเด้
เอาปอใส่เขาได้
แม่ครัวเอียงมาหาย
อันนี้มาให้ฉันจักอันมันคือเบิดอันนึงไปใส่
หมดแล้วพี่ทะเล
นะ
พี่ทะเล
ให้เข้ามาสามอันบอก
อุ้ยได้ใส่อีกโอเค
เกลือ เกลือเกลือ
เอาใส่ซีมันไม่เค็ม ปัด นางบอกงาม นางเลยไปเอากล่องแต่ว่าคอย
ใส่ยังก่อน ใส่ยัง
ใส่เกลือเกลือกำนึง
เอาเธอยางไปอย่างเธอก็บอกมาใส่ฉัน
เอาพอหูแล้วว่าเกลืออยู่ใส่
ยางที่ดีที่ดีมากเลยว่าจะมาเอาเกลือ
แม่หนูไม่รู้ว่าเกลืออยู่ไหนคือหนูรู้อยู่แต่หนูอยากให้แม่ทำจบไหม
โอเคบอกแค่นี้ก็จบ
เออ
ตามมากินใครจะกิน
แม่ถ้าชิมแล้วก็คือใส่อันนี้เลยจบเลยแล้วยกออกไป
ปิดบ้าน
ก็ปิดครัวไปเลยแล้วก็ถ้าจะนอนในนี้ก็คือออกไปนอนห้องตัวเอง
ไม่ได้ฉันนอนนี่ไม่ได้ฉันคิดฮอดผัวฉัน
เบ้ยไอ้สิคีทอนหล่อนยุหันหนู
เราไม่ได้นอนกอดเรานอนไม่หลับ
กันนอนจับมือคือก่อนที่หลักใสๆ
ว่าคอยกอดคอยบอกกลับคือได้มือคอยกอดสิ ขากายพอ
โอ้ย พอคิดภาพเลยคิดภาพออกเลย เอาใส่ขอสิจะไปท่ายขอสิไปอินเสิร์ตให้พี่น้องเบิ่งว่าข้าวต้มสาวหน่อยแซ่บเป็นตาแซ่บบอ ผู้ใดโทรมาอีกล่ะบ่รู้ช่วงเลยเฮากำลังอัดคลิปอยู่นี่โทรมาหยังธุระหยัง
เป็นกใส่กระเทียมนี่ เพิ่นบ่มักกระเทียม
ผัวเพิ่นมาแล้วพี่น้อง เพิ่นมาตามกันแล้ว
นี่ถ้วยโฟมพ่อเอาจะไปเอาอะไรในขยะแล้วนี่นี่นี่แน่
เพิ่นมาตามกันแล้วพี่น้อง อย่าปากเด้อเพิ่นมาตามกันแล้ว
นี่อันข้างล่าง
คอยลักทายเล่าพี่น้อง โอ้ยฝากตากทอ เขาจะไปถ่ายหน้ากล้องให้เพิ่นเบิ่ง
เราบ่เอาไก่เราบ่เอาอันเราบ่เอากระเทียมเราเขียวเราบ่เอาหอม
เอากล้วยเอากล้วยว่าซั่น
เราเอาเปล่า กล้วยเรากินเบิดท้องวีแล้วมื้อนี้ พ่อไม่เอาไก่ใช่ไหม
บ่
ฮะ
ตักข้าวต้มให้ผัวตักข้าวต้มให้ผัว
กล้วยนี้
ตักข้าวต้มให้ผัวตักข้าวต้มให้ผัวพี่น้อง แล้วก็ไปนอนกอดกันในห้อง
ความสุขเนาะ
หูอยู่มันเป็นความสุขยาย
ชีวิตคู่จะมีอะไรนอกจาก
ใช่แต่ฉันไม่ฉันคือนอนจับมือกัน
ไม่เอาจับมือเฉยๆไม่เอา เสียเวลา
รักใสๆไงแม่
ฉันไม่ใส่
โอ้ยอันนี้ว่าใสแล้วเอาเมืองที่แตกแล้วให้อาบอีกวะน่ะ
อย่างอยู่ฉันเป็นหอนๆอยู่
อีหลีฉันก็อยากอาบที่ซ้อมแล้วฉันอยากอาบเพราะว่าฉันจะกินข้าวเลย
ไปเนี่ยจะเสร็จแล้วไปเอามา
เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเบิ่งมาเบิ่ง ว้าว จริงใจนะนี่ เสียงจริงใจมากอู้ตาแซ่บ เลิศ คนให้เบิ่งแน่คนให้พี่น้องเบิ่งแน่
เอาคน
เออคนเองก็ได้
คนบทมันจะเนี้ยนครัวแล้วก็หามช่วยด้วย
นี่ โอ้ย เลิศพี่น้องเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บห้าง พอเยเลิศกับว่าปานพอเยเลิศกับว่าปาน นี่แล้วก็สิเขาก็เสร็จปุ๊บเขาก็ พอเสร็จนี่เขาก็ต้องย่างไปบอกว่ากินข้าวต้มก่อนค่อยซ้อมต่อใช่ไหม
ไม่รู้แล้วแต่ของเจ้าเพราะว่าค่อยเสร็จแล้ว
เราจะยกซอยก่อน ไปเอิดกันมากิน
เฮ้ยแม่ยังไม่เสร็จเลย
สุกแล้ว
ว้าว
แม่จะย่างไปเบรกแล้วปะกินข้าวต้มก่อนจะบางสิ
หยุด
เดี๋ยวมันเป็นบิงซูข้าวต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะเดินไปบอกใส่เกลือก้อนพี่น้อง
ข้าวต้มเสร็จแล้ว
นี่แหละพอกันขำๆกับสาวสวย
ฉันก็จะไปล้างผ้าบาทาแล้วก็จะไปนอนล้างหน้า
ว้ายไม่อาบน้ำเหรอจ๊ะหนู
ฉันไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงหรอก
บ่ตายดอกยาย
บ้า ไปล้างหน้าล้างขา
นางแต่งตัวบ่สุภาพพี่น้องเอาไปซ้ำนี่ก่อน เนาะ พอสิพาไปเบิ่งข้างหลังก็สิไปเบรกคู่
เป็นหมอนวดอีกตัว สุดยอดเลย ช่วงเลยว่า ได้อยู่ ช่วงเลย
ยูทูบเบอร์ไง
ใกล้หรอกกันนวดหัวแล้วได้
3ช่องเลย4ช่องเลยตอนนี้
ไม่ตรงผม กูอยู่หน้าถ้าไม่มาโปรบ่อยเนาะ ไม่แห้งหรอกครับเส้นไป เว้ยก็หูแล้วก็ปรึกษากันแล้วว่างั้น เอาคือเอาข้างหลังมาไว้ แต่ทั้งหน้าบ่มีผมแหม
ยูทูบเบอร์ไง
เรายิงเมียปานเนี่ย
ค่ะขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาจากแม่นุ่ยวังหันนี่ เนาะ นางแต่งตัวบ่สุภาพนางไปนอนแล้วปอกะสิลงไปเบิ่งเด็กน้อย กะสิ หลายๆอย่างไปเบิ่งเขามากินไปเอิ้นเขามากินไปขอเวลาครูถ้าครูว่างตอนใดก็สิเอิ้นเด็กน้อยไปกินข้าวต้มไปกินบิงซู <laughs> ถ้ามันอืดก็สิเอิ้นบิงซูได้บ่ค่อยเอิ้นบิงซู อย่าลืมกดติดตามให้ปอดูผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามคนยังน้อยอยู่เด้ 2,000 กว่า อยากได้เป็นหมื่นให้ถึงหมื่นคือหมู่แน่ เห็นว่าก็ได้ มาเอาไปดีก่อน คำบอกคำจาใดที่บ่สุภาพ ที่เบิ่งบ่ดีบ่ม่วนหู ปอก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องนะ ขออภัยทุกคนหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สบายดีค่ะ